ให้หลวงพ่อถามโดยรวมหรือถามทีละคนในข้อสอบข้อสุดท้ายสำหรับคืนนี้ว่าในอาการสามสิบสองทั้งหมดโดยย่อเหลือกี่อาการ เหลือสี่เหลือสองคุณพรรษา ฮะ ถามว่าอาการของสามสิบสองน่ะโดยย่อเหลืออาการไม่ได้ถามว่าธาตุเท่าไหร่แบบนี้หลวงพ่อจะยื่นไหมแบบเมื่อกี้ดีไหม
ขอตอบว่าสี่อย่างพระเจ้าค่ะ
สี่อย่าง
ค่ะ
คืออะไรบ้าง
ยืนเดินนั่งนอนค่ะ
ยืนเดินนั่งนอนต่อไปเลยต่อส่งไม้ต่ออาการสามสิบสองย่อแล้วเหลือกี่อย่างเหลือกี่อาการ
ห้าค่ะ
คือ
ยืนเดินนั่งนอนแล้วก็อิริยาบถย่อย
อิริยาบถย่อยเอาส่งต่อตอบก่อนส่งต่อถูกผิดไม่ได้เอาถูกเอาผิดนะ
ไม่ตอบนะคะไม่เข้าใจคำถาม
ฟังอีกครั้ง นะอาการสามสิบสองทั้งหมดนี้เรียกว่าอาการสามสิบสองแต่ถ้าให้ย่อเหลืออาการหลักๆเหลือสักเท่าไหร่ที่สัมผัสได้ยากไปไหมคำถามนี้
ยากยากยาก
เอาเอาขอเอาไมค์คืนมาทางนี้เอาต่อจากคนเมื่อกี้แต่บอกว่าหนึ่งคืออะไรบ้างสองก็คืออะไรบ้าง
คิดว่าเหลืออยู่สองค่ะ คือยืนกับเดิน
คือ ยืนกับเดินต่อไปเลย
ไม่รู้ค่ะ ไม่เข้าใจคำถาม
ฟังอีกครั้งเดี๋ยวเพิ่งส่ง เมื่อกี้เราสวดอาการสามสิบสองใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ผมขนเล็บฟันหนัง
เจ้าค่ะ
เมื่อรวมอาการหลักๆของทั้งสามสิบสองเนี่ยสักน้อยลงมาควรจะเหลือสักกี่อาการ
คงสองอาการมั้งค่ะ ก็ยังไม่เข้าใจเจ้าค่ะพระอาจารย์
คือ ไม่เข้าใจอาส่งต่อ
เจ้าค่ะ
ส่งต่อจะได้รู้พื้นฐานของผู้ปฏิบัติ
เหลือสามอาการค่ะยืนเดินนั่งค่ะ
คือ ที่เดินนั่งนอนต่อไปเลย
อาการเกิดกระดับค่ะ
ในสองอาการเกิดกระดับหาต่อไปเลย
อาการ หนาวกับหิวค่ะ
อะไรนะ
หนาวแล้วก็หิวค่ะ
หนาวแล้วก็หิวยืนใกล้แอร์ไปหน่อยมั้ง
ของของโยมเป็นตึงกับหย่อนนะพระอาจารย์
ตึงกระหย่อนสองอาการ
เออหนูไม่รู้เข้าใจถูกป่ะนะคะ ยืน ยืนเดิน ง่วง เบื่อ ไม่พอใจค่ะ
สี่หรือสี่หรือห้าอาการ
เอาประมาณห้าอะไรนะ
ห้าอาการเอาส่งต่อ
เหลืออยู่สามค่ะ ยืนเดินแล้วก็นั่ง
ยืนนั่ง
ค่ะ
เอาละขอไมค์คืนทีนี้ข้อสอบรู้สึกจะข้อสอบออกยากไปเนาะเอาก้าวมานั่งที่เดิมปรากฏว่าที่ประเมินผิดไปเพราะว่า นักเรียนเรานึกว่าได้พื้นฐานมาห้าวันเนี่ยต้องเคลียร์เรื่องนี้แน่นอนแต่ห้าวันยัง ยังไม่เคลียร์เนาะในนี้ท่านบอกว่าอาการสามสิบสอง ในร่างกายของเรามีสามสิบสองอย่างใช่ไหมผมขนเล็บฟันหนังขณะนั่งเนี่ยมีอาการอะไรบ้างยืนมีอาการอะไรบ้างเดินมีอาการอะไรบ้าง ยืนเดินนั่งนอน มีอาการอะไรเอ่ยคุณวิชัย ในช่วงยืนเดินนั่งนอนทั้งหมดเนี่ย ในอาการทางกายของเรามีกี่อาการหนักเบาแล้วก็เป็นกลาง ง่ายๆใช่ไหมนั่นก็มีสามอาการแค่นั้นเอง ก็บอกว่าในต้นแล้วเราคิดมากไปเอง มีอาการหนักมีอาการเบามีการเป็นกลางมีอาการ สบายไม่สบายเฉยๆก็พูดมาตลอดเพราะอันนี้คือเราอยู่ในห้วงของกรรมฐานที่คิดเอาตลอด พอเราอะไรที่ง่ายๆเราเลยเข้าไม่ได้อันนี้คืออุปสรรคของการปฏิบัติกรรมฐาน เพราะว่าเราไปคิดเอามันจึงยากแต่ว่าไปคิดเอาเนี่ยแม้จะบอกไปแล้วสิบครั้งยี่สิบครั้งก็ยังนึกไม่ได้ออกเพราะไปอยู่ในความคิดดังนั้นเองให้เข้าใจว่าเรื่องกรรมฐานที่เราทำมามันไม่ไปไปไหนมาไหนทุกวันเพราะเราไปคิดเอาตาม ที่ คำสอน ข้อมูลมันเยอะเกินไป ไหนจะอ่านหนังสือไหนจะฟังซีดีไหนจะฟังพระอาจารย์ไหนจะฟัง บรรยายนู่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมดใช่ไหม พอมารู้จักสภาวะธรรมง่ายๆตื้นๆเนี่ยเราเรานึกไม่ออก อันนี้คืออุปสรรคนะนี่คือคำตอบว่าทำไมเราจึงปฏิบัติได้ยากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือศรัทธา เรามักจะยังไม่เกิดปัญญาศรัทธาว่าคนนี้สอนดีคนนี้สอนไม่ดีคนที่น่าเลื่อมใสคนที่ไม่น่าเลื่อมใส คนนี้สอนถูกคนนี้สอนผิด คนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่เนี่ยตัวตรงนี้อีกเหมือนกันที่เป็นอุปสรรค ที่มันบล็อก ตัวการปฏิบัติของเรานะ ดังนั้นคือ จะต้อง เปิดนะเปิดใจแล้วก็ทำใจให้สบายเฉยๆเหมือนเรามาพักผ่อน มากินมานอนสบายแต่ว่าได้ มารับรู้อะไรบางอย่างที่อาตมาในฐานะเป็นกัลยาณมิตร มาเป็นเพื่อนคุยด้วย เพื่อน เพื่อนชวนคุย ไม่ได้มาฐานะพระอาจารย์ ในฐานะมาเป็นเพื่อนชวนคุยที่เรื่องที่เราต้องการจะมาฟังเท่านั้นเอง ถ้าคิดว่าฐานะเป็นพระอาจารย์อามายังเป็นไม่ได้ แต่เป็นกัลยาณมิตรได้ นะคือฟังแล้วก็ไม่ให้เชื่อว่าสิ่งที่นำเสนอเนี่ยใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นเอง เพราะทุกคนเนี่ยมีสติปัญญาเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว แต่ที่นี้มันมันยังไม่ชัดว่าสติปัญญาที่เราเข้าใจเนี่ยมันใช่ในสิ่งที่เราควรจะเข้าใจ หรือไม่เข้าใจตรงนั้นเองนะ ดังนั้นอันนี้คือการตรวจสอบในวันนี้ ในการที่เราจะอยู่กันด้วยกันต่อไปอีก สามสี่ วันเนี่ยต้องรู้พื้นฐานตรงนี้ชัดเจนว่าเราควรจะ พากันไปอย่างไร นะก็คิดว่าน่าจะ พอจะรู้แนวว่าอีก สองสาม วันข้างหน้าเนี่ย เราจะปฏิบัติกันอย่างไรอันนี้เป็นการทดสอบพื้นฐานในวันนี้เท่านั้นนะ เรื่องธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่ลึกกว่านั้นที่จะมาทำพูดกันเล่นๆไม่ได้ เป็นการ ไม่ไม่เหมาะ จะพูดกันเรื่องจริงเรื่องที่ขณะที่เราต้องมาทำพวกเราก็จะเสียสละวันมานั่งกันตรงนี้เนี่ยแต่ละคนมีงานทำมีภารกิจเยอะแยะมากมายเรื่องรับผิดชอบ ไม่ว่าครอบครัวรายได้ หนี้สินและปัญหา เศรษฐกิจต่างๆแต่โยมเข้ามานั่งที่ได้โดยที่ไม่ใช่ธรรมดา เพราะนั้น มาเห็นคุณค่าและเวลาของโยมที่สละมา เพราะนั้นสิ่งใดที่ได้นำกล่าวได้นำไปเนี่ยสิ่งไหนไม่ใช่ความจริงทำให้เสียเวลาก็จะไม่ ไม่นำสิ่งนั้นมาพูดเพราะเวลาของเรามีค่า ดังนั้นเองก็ในช่วงที่เรียนปฏิบัติด้วยกันอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดอย่าไปจริงจัง ทำให้สบายเรามาแสวงหาความสุขความสบายไม่ใช่มาแสวงหาความทุกข์เราก็ต้องสร้างเหตุให้มันสอดคล้องกับผลที่เราต้องการ นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขยอดของสุขเหนือสุข เราจะทำไงให้มัน เริ่มต้นเนี่ยให้มันสอดคล้องกับเบื้องปลายเบื้องปลายต้องการความสุขสูงสุดเบื้องต้นเราต้องได้สัมผัสความสุขที่แท้จริงแม้จะเล็กๆก็ตามแต่ขอให้เป็นของจริง แล้วมันค่อยๆไต่ไปไต่ไปไต่ไป ถ้าเราต้องการสุขสูงสุดแต่เราทรมานเกือบตายเนี่ยเหตุผลไม่สมกันอ่ามันไม่ไม่ใช่ เราจะทำผ่อนคลายสบายแต่มีปัญญานั่นคือวิธีการวิปัสสนาเข้าใจ แล้วมันจะสบาย แล้วทำยังไงก็ได้ต่อไปโอ้วิปัสสนาง่ายสบายทำที่ไหนก็ได้แต่มีวินัยในตัว นะมีระเบียบในตัว เพราะนั้นระเบียบวินัยไม่ใช่เพื่อที่จะ อยู่ในกฎเกณฑ์ที่ ผู้จัดต้องการแต่เพื่อเอื้อต่อการแสวงหาสัจจะ ขั้นละเอียดอ่อนให้ชัดเจนขึ้นเหมือนเราถือ เทียนไขผ่านที่ลมแรงเราพยายามปกป้องทุกอย่างไม่ใช่เพื่อที่จะให้ เทียนไขมันสวยงาม แต่ป้องกันไม่ให้เทียนไขมันดับ ก่อนที่ไปถึงเป้าหมายเท่านั้นเองดังนั้นเองก็พวกเราอาจจะไม่คุ้นกับสไตล์นี้แต่ให้เปิดใจรับว่า ได้พิสูจน์มายาวนานว่ามันเป็นสไตล์ที่เป็นปัจจุบัน นะแล้วก็หลังจากอามารู้เรื่องนี้มาอามาก็ไม่มีเรื่องที่จะทุกข์ร้อน แต่จะทำยังไงให้เพื่อนมนุษย์ของเรา เกิดแก่เจ็บตายมาแล้วก็ตายไปโดยที่ไม่รู้อะไรเนี่ย เสียดายเสียดายชีวิต เพราะว่า สภาวะของชีวิต ของมนุษย์เนี่ยเป็นสภาวะที่สูงกว่าสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเกิดมาผ่านมาชาติหนึ่งโดยที่ไม่ได้อะไรเป็นเรื่องเป็นราวกลับไปเนี่ยแถมไปตกนรกอีกต่างหากมันไม่คุ้มกัน เราจะทำอย่างไรถึงแม้ว่ายังไม่มี วาสนาบารมีที่จะทำลายอาสวะกิเลสได้ให้หมดในชาตินี้ จะต้องเวียนว่ายตายเกิดก็ให้มันไปเกิดในทางที่สุขที่สบายให้สั่งสมไว้ แต่คนไหนบางคนมีสติปัญญามีบุญบารมีสั่งสมมาเพียงพอแล้วก็สามารถทำให้ทุกข์มันสิ้น ได้กิเลสอาสวะได้สิ้นในชาตินี้ก็ขอให้ทำ เท่านั้นเองเป้าหมาย เพราะการ เกิด มันไม่ใช่เป็นเรื่องสนุกนะเป็นเรื่องที่ทุกข์ทรมาน เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดอีกจะไปเกิดเป็นอะไรแต่เรารู้แน่ๆว่าเกิดมาชาตินี้เรามีโอกาสได้มาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาได้ทำวิปัสสนานี่ก็ถือว่ายอดละแต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอ ให้มันจบนะให้ทุกข์มันจบไม่ต้องไปทุกข์อีกนะชีวิตนี้มันมันมันสั้น ไม่รู้ว่าเรา จะเจ็บวันไหนป่วยวันไหนไม่เท่าแค่ตายอ่ะแค่ป่วยก็ทำไม่ได้ละ นะทำยากละ นะดังนั้น อามาก็ ก็ เห็นคุณค่านะเห็นคุณค่าของเวลาที่เราสละมาเห็นคุณค่าของชีวิตที่เราเป็นเจ้าของอยู่ว่าเป็นสิ่งสูงสุด ดีกว่า นะสัมพสัตว์ทั้งหลายเรามีวิวัฒนาการมากว่าจะมาเป็นคนได้สมบูรณ์มีอาการครบสามสิบสองอย่างนี้ไม่รู้ผ่านวิวัฒนาการแห่งความเป็นสัตว์ต่างๆมาไม่รู้กี่หมื่นกี่แสน ชาติแล้ว ดังนั้นเองก็ถือว่าโชคดีที่เราได้มีโอกาสได้พบกันวันนี้ก็ขออนุโมทนา สาธุในความตั้งใจ ที่เราจะทำ ต่อไป ในวันนี้และวันต่อไป และทำจนกระทั่งเราได้สติปัญญาสมบูรณ์สามารถตัดรากเหง้าของ กิเลสตัณหาอุปทานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอ